เอาถั่วผีมาให้ดูจะจะ เห็นมันเกิดข้างทางเลยเก็บมา ใบนี่ลักษณะใบ เขาเรียกถั่วผี อันนี้ดอกจะเป็นสีแดงแดง แดงไอ้ค้ำๆหน่อย แดงอมม่วงๆหน่อย อันนี้ลูกดิบอันนี้ลูกแห้งมันลูกสุกมัน มันเป็นยาบางอย่าง มันไม่ได้มีทุกที่นะมีเป็นบางที่ นี่ไปเจอโดยบังเอิญอยู่ข้างทาง ถั่วผีถั่วผี